ทนายพัชทวงสำนวนคดีที่เหลือของแอมไซยาไนด์ชี้มีแค่สำนวนของเคสก้อยอันเดียว อีก 14-15 คดี ยังไม่ส่งมาขู่ถ้าไม่มีจะฟ้องกลับญาติผู้ตาย สืบเนื่องจากการอัปเดตล่าสุดเมื่อเช้านี้ เมื่อวันที่ 5 กันยายน 66 ที่ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกศาลนัดฟังคำสั่งชั้นไต่สวนมูลฟ้อง ในคดีอ.เศษ 1090 ส่วน 2566 เกี่ยวกับกรณีของแอมไซยาไนด์โดยมีรายงานล่าสุดว่าศาลยกฟ้องคดีที่แอมไซยาไนด์เป็นโจทก์ฟ้องหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาต่อนายระพีชำนาญเรือผู้ที่ออกมาเปิดโปงและช่วยเหลือครอบครัวเหยื่อคดีวางยาต่อเนื่อง เจ้าตัวระบุขอบคุณศาลให้ความเป็นธรรม ยืนยันเจตนาหาความจริง ล่าสุดอยู่ระหว่างปรึกษาทนายฟ้องกลับหรือไม่ ทางด้านอดีตทนายของแอมหรือทนายพัฒน์นางสาวธนิชาเอกสุวรรณวัฒน์ล่าสุดในวันเดียววันนี้ทนายพัฒน์ก็ได้มาเคลื่อนไหวและกล่าวว่าเรื่องคดีความของแอมไซยาไนด์ตำรวจอ้างว่าจะมีการสรุปสำนวนฟ้องแอมรวมทั้งหมด 15 สำนวนขณะนี้มีเพียงสำนวนเดียวของนางสาวสิริพรหรือก้อยที่ส่งมาถึงอัยการเท่านั้นศาลยกฟ้องคดีที่แอมไซยาไนด์ฟ้องนายระพีคนแรกที่แฉความชั่วปิดคดีแอมไซยาไนด์บิ๊กโจ๊กยืนยันโทษสูงสุดคือประหารชีวิตสถานเดียว ประวัติศาสตร์แอมไซยาไนด์โดนตำรวจจ่อแจ้งข้อหากว่า 80 กระทง อีกทั้งยังมีการฝากไปถึงบิ๊กโจ๊กอีกด้วย โดยทนายพัชกล่าวเพิ่มเติมว่าฝากไปถึงพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจที่กำกับดูแลคดีดังกล่าว ว่าความคืบหน้าในการทำสำนวนที่เหลือไปถึงไหนแล้ว หากตำรวจไม่มีการฟ้องสำนวนที่เหลือตามที่มีการให้สัมภาษณ์กับสื่อไว้ เตรียมฟ้องกลับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทั้งหมด รวมถึงญาติผู้เสียชีวิตที่เหลือด้วย และทนายพัฒน์ยังได้กล่าวถึงกรณีที่ศาลยกฟ้องนายระพีอีกด้วยว่า มีความมั่นใจในพยานหลักฐานที่จะเอาผิดกับนายระพีได้ซึ่งนายระพีก็ยอมรับเองว่าบุคคลที่อยู่ในคลิปนั้นเป็นตนเองจริง ในชั้นนี้อยู่ในขั้นตอนของการพิจารณาว่ามีองค์ประกอบความผิดหรือไม่ ส่วนการกระทำดังกล่าวจะเป็นความผิดหรือไม่นั้น ก็จะเป็นอีกชั้นหนึ่งคือศาลต้องรับฟ้องก่อน เพื่อเข้าสู่ขั้นตอนการพิจารณาคดีต่อไป